หอยเยอะนะครับนู่นนู่นนะครับเห็นไหม FC นี่นะครับนี่นี่หอย นี่นะครับอันนี้ก็หอยนะ เดี๋ยวลุงหว่างจับให้ดูนะครับ FC อันนี้ก็หอยนะครับนี่ดำๆนี่ อันนี้ก็หอย นี่นะครับ หอยทั้งหมดนะครับ FC อันนี้ก็หอยนะครับนี่ นี่ก็หอยเหมือนกัน อันนี้ก็หอยเหมือนกันครับ FC โอ้เยอะแยะเลย หอยเหมือนกันนะครับ เต็มกำมือนึง หอยทั้งหมดนะครับนี่ เห็นไหมครับ FC หอย เห็นไหม เดี๋ยวเราเอากันนะครับ ระวังหาหอยต่อนะครับ หอยเยอะเลยครับ FC คุณ ระวังเอาหอยต่อกันเลย มีแต่หอยตัวใหญ่ๆโอ้โห ที่ตมเละแท้บัดนี้ หอยครับหอย หอยเยอะมาก หอยเยอะเลย หอยครับหอย หอยเยอะนะครับ พา FC ไปหาหอย หวังว่าเต็มกระสอบแน่ๆนะพี่เอ้ย ตอนนี้เยอะเลย เยอะเลยเยอะเลย โอ้ นะครับ เดี๋ยวระหว่างเก็บหอยก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็เยอะเลยครับ FC โอ้ยหอย ตรงนี้ก็มีเยอะนะเดี๋ยวระหว่าง ลงไปเอาก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวก็ลุงหว่างก็หาหอยนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะได้ไปหาหอยต่อนะครับ นี่นะครับหอยของลุงหว่างโอ้ยนี่ เต็มอัญะครับ หอยตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำลาบกันนะครับ เต็มคุเลยนะครับเอาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ FC เห็นไหม หอย นะครับ โอ้โห เดี๋ยวระหว่างเอากระสอบใส่เลยนะเอาไปขังไว้สัก 4-5 วันนะครับเราก็ทำกินไปเรื่อยๆนะครับ ลุงหว่างก็ไม่คิดว่าจะได้หอยนะ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะไปเอากระสอบมานะครับ เดี๋ยวลุงหว่างเอากระสอบมาใส่นะครับ หอยตัวใหญ่ๆนะครับ นี่นี่เห็นไหม FC เห็นบ่ เห็นบ่ โอ้ หอยตัวใหญ่ๆ เต็มคุเลยครับ FC อุ้ย ลุงหว่างก็ได้หอยเยอะนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา FC ไปหาต่อนะครับ หาหอยต่อเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เราก็กลับบ้านกันนะครับ เอาหอยเยอะแล้วครับ เอาหอยเยอะแล้ว อันนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ไปเลย ไปเลยครับ FC ครับ แล้วก็ตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วครับ แล้วก็กลับกันนะครับ หอยมีเยอะแล้วนะครับ FC เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ